ฮึบฮึบ แล้วย่อ ย่อยังไง ใช่ เริ่มใหม่ สลับข้างนำเดิน ฮึบ เดิน อ้าวเดินอยู่กับที่ครับเหยียดแขนยืดขึ้นนะครับเราค่อยๆลดให้เบาลงนิดนึงนะครับหายใจเข้าลึกเหยียดยืดขึ้น นะครับหายใจออก อีกครั้งหนึ่งหายใจเข้าลึกเหยียดยืดขึ้นนะครับหายใจออก ดีครับใส่น้ำหนักมาเหยียดยืด นะครับค้างไว้นิดนึง นะครับสลับข้างค่อยๆถ่ายโยก นะครับช้าๆอ้าวเปลี่ยนข้างเหยียดยืด นะครับค้างไว้นิดนึงค้างไว้นิดนึง โอเคครับเหยียดยืดก้าวเท้าไปด้านหลังข้างหนึ่งอยู่ด้านหน้าข้างหนึ่ง นะ ครับ เหยียดยืดแขนไปด้านหน้า นะครับดึงแขนเข้าหาตัวตัวเหยียดยืดค้างไว้ นะครับศอกขึ้น นะครับค้างไว้นิดนึงค้างไว้นิดนึง โอเคครับค่อยๆย่อถ่ายน้ำหนักไปด้านหลัง หน้าขาขนานกัน เหยียดยืดค้างไว้นิดนึงค้างไว้นิดนึง นะครับสลับข้าง นะครับ แขนเหยียดยืด นะครับยืดค้างไว้กลางศอกยืดค้างไว้ นะครับแขนดึงเข้าหาตัว ครับศอกขึ้นครับช้าๆเหยียดยืดค้างไว้นิดนึงค่อยๆดันเหยียดยืดค้างไว้ แขนน้ำหนักนะครับไปด้านหลังย่อเหยียดยืด ครับ เท้าชิดกัน นะครับยืดขึ้นช้าๆเหยียดยืด นะครับขมวหน้าท้องเหยียดยืดตัวขึ้น นะครับค่อยๆยืดตัวขึ้นมือประคองเหยียดยืดนะครับไหล่หมุนนะครับหมุนช้าๆช้าๆโอเคครับผมอ๋อหายใจเข้าลึกๆนะครับหายใจออก นะครับหมุนช้าๆหมุนทีละข้างมา ขึ้น ขึ้นขึ้นมาหายใจเข้า ช้า หายใจออก นะครับหมุนพร้อมข้าง นะครับทีละข้าง พอ โอเค